สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับน้องไตเติ้ลตัวน้อยๆอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ใครมาเขาขายรถดำคือเก่าครับ ตามไปเบิ่งกันเลยครับ ป๊าดคันนี้คือมางามคักแท้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสเปคคันนี้เด้อครับ คันนี้ Hino Mega ครับ J O แปด E สองร้อยสี่สิบแรงครับ มีแคปด้วยครับคันนี้ กระบะยาว สามจุดหก เมตร กว้าง สองจุดหนึ่งสอง เมตรครับ เสาสูง เจ็ดสิบห้า เซน เปลี่ยนยางให้ใหม่หกเส้นคือเก่าครับ แบตเตอรี่ใหม่ทั้งสองลูกครับ บันไดข้างสั่งทำพิเศษครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งชุดแต่งด้านหน้าครับ กระจกหน้าสาเฮาสั่งทำพิเศษครับ จัดให้เลยสี่สิบกว่าบาน ราวไฟสามชั้นงามๆคือเก่าครับ ปังตอแก้มกันชน กระจังหน้าเกรด เอ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลวดลายด้านข้างครับ ลายเพชรสีชมพูงามงามครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านท้าย เฮาก็เสริมเพลาด้านท้ายคือเก่าครับ เอาไว้ดันครับ ยามรถติดหล่ม สีเฮาใส่สีเกรด เอ ครับ เบิ่งงามงามสีเงาแฮง รับประกันเลยครับสีอู่เฮา ผู้ใดสนใจรถคันนี้เด้อครับ โทรมาเลยครับ เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองสี่ เจ็ดหนึ่งเก้าหก และอีกเบอร์หนึ่งเด้อครับ ศูนย์แปดสี่ ห้าห้าสอง ห้าแปดแปดหก ไผอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งเด้อครับ เปิดบริการซุมื้อเลยครับ ทางอู่ยินดีต้อนรับ คุณลูกค้าสุคนนะครับ มื้อนี้น้องไตเติ้ลโตน้อยๆขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง อุ๊ย อย่าลืมกดติดตามให้น้องไตเติ้ลกับอู่ทนายต้อยเด้อครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย